มึง
หืม
ว่างๆนะ
ทำไม
กูมีรายได้เสริม
อะไรอ่ะ
กูขายกิฟต์
อ๋อตั้งแต่อยู่บนหัวมึงก็คือผลิตขายแล้ว
นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ติดแบบนี้ คนกันเองเอาไปห้าสิบ
โอ้โหแพงมาก
กูไม่ซื้อ
อ่ะอ่ะอ่ะราคาพิเศษ อันละห้าสิบสองอันร้อยเดียวกูคิดร้อยเดียว
อีเวนเท่ากัน
เฮ้ย ถูกลงฉันว่าถูกลง
เนี่ยกูอยากมีเพื่อนอย่างมึง
เหรอ
เพื่อนโง่อย่างมึงเนี่ยแหละ
กูไม่เอาแล้วมึงเก็บไว้ก่อนเถอะ
เออ เออ
โอ้ยพวกมึงอะไม่ไม่ไม่ทันสมัยเลยอะ อีหลิว
หืม
อีหลิว
หืม
หลังเข้าหลังเข้า
หลังใครไหน
หลังมึงอะ
เอ้ยน่ารักว่ะ
เดินเก๊กมาเลยมึง
น่ารักจังเลยว่ะ คนนี้ของกู
ของกู
ของกูกูจอง
ของกูกูก่อนกูมองก่อนกูสะกิดมึง
คนเออคนมึงจะเอาคนไหนไม่รู้แต่